นี่พี่มิกนะแฟนเองอะ
นี่กัน ตั้งแต่คุณเลิกกับผมไปเนี่ย รู้สึกว่ามาตรฐานการเลือกผู้ชายของคุณอ่ะจะต่ำลงนะ
นี่เหวินคุณจะมากเกินไปแล้วนะ
โห สวยมากเลยอะพี่
ยินดีด้วยนะเหวิน
ใช่ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ไม่น่าเชื่อไม่เจอกันแป๊บเดียว มีร้านเป็นของตัวเองแล้วอะดีจัง
จริงด้วยเหวินนี่เก่งจังเลยนะรู้ตัวปะ
มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วคนอย่างฉันอ่ะไม่เคยคิดจะพึ่งใครหรอก
อืม
เฮ้ยเหวิน นาฬิกาซื้อมาใหม่เหรอ ราคาไม่เบานะรุ่นเนี้ย
โอ้ยแน่นอนสิแต่สำหรับฉันอ่ะยังมีอีกหลายเรือน เอ๊ะว่าแต่ กันยังไม่มาอีกเหรอ
สงสัยคงจะปั่นจักรยานมาอยู่อะมั้ง
<laughs> เออสิจริงนะ ฉันลืมไปอ่ะว่าบ้านมันจน ไม่รู้อ่ะสมัยเรียนอ่ะฉันไปคบกับมันได้ไงอ่ะ
พี่มิกแน่ใจเหรอคะว่าจะเข้าไปพร้อมกันน่ะ กันว่า พี่มิกนั่งรออยู่ข้างนอกไหม
ทำไมล่ะ ไหนๆพี่ก็มาถึงแล้วนะ ให้พี่เข้าไปแสดงความยินดีด้วยสิ
แต่เพื่อนกันคนเนี้ยเขาเป็นคนพูดไม่ค่อยดีนะแถมยังชอบดูถูกคนด้วยอ่ะ กันกลัวว่าพี่มิกจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ที่สำคัญเขาเคย
คิดมากนะเรื่องอดีตพี่ไม่สนใจหรอกนะ เราเข้าไปกันเถอะ
ก็ได้ค่ะถ้าพี่มิกอยากจะเข้าไปพร้อมกันแต่ว่าพี่มิกก็อย่าพูดอะไรมากนะ
ผมเข้าใจแล้วครับไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมไม่ทำให้การขายขี้หน้าหรอก
ว่าไงทุกคน
เอา มาแล้วเหรอกัน มาได้สักทีนะเราอ่ะ
พอดีว่ารถติดน่ะเราเลยมาช้านิดนึง
อ้าวเหรอ รถติดเหรอ ฉันคิดว่าเธอจะเดินมาซะอีก <laughs> เออไหนๆพวกเราก็มากันครบแล้วปะเชิญนั่งเลยแล้วกัน
ทุกคนนี่พี่มิกนะแฟนเราเองอะ ส่วนเนี่ยชื่อเหวิน เป็นเจ้าของร้านนี้อะ
สวัสดีครับคุณเหวินผมมิกนะครับ
เอ้าเปา เมาเหรอ
สวัสดีครับทุกคน เอาคุณมิกสวัสดีครับ นี่คุณมิกมางานนี้ด้วยเหรอครับ
ใช่แล้วครับพอดี ผมมากับกัน
อย่าบอกนะ ว่าแก คบกับคุณมิกเขา
ใช่ เราคบกันมาสักพักแล้วอะ
กัน ได้ยินว่าเดี๋ยวนี้บริษัทของเธอกำลังไปได้ดีนี่ หวังว่า เราสองคนอ่ะ คงจะได้ร่วมงานกันนะ
เหวินเธอก็ยอเราเกินไปแล้วนะ
แหมอย่าถ่อมตัวไปหน่อยเลย เมื่อก่อน จากคนที่ไม่เคยมีอะไร เดี๋ยวนี้ มีธุรกิจเป็นของตัวเอง แถมยังมี ไอ้หน้าจืดที่พ่วงมาด้วยซะอีกอะ <laughs> วิ ผมขอโทษนะครับพอดีเมื่อคืนปาร์ตี้หนักไปหน่อยอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับพอดีว่าผมไม่ถือสาคนเมา
นี่กัน ตั้งแต่คุณเลิกกับผมไปเนี่ย รู้สึกว่ามาตรฐานการเลือกผู้ชายของคุณอะจะต่ำลงนะ ดูสิ ถึงขั้น ลดตัวลงมาคบกับไอ้หน้าจืดเลยน้ำยาคุณเนี่ย ผมว่า สงสัยคุณอะ ต้องไปตัดแว่นตามาใส่แล้วล่ะ
นี่เหวิน คุณจะมากเกินไปแล้วนะ
เอ้า ผมพูดผิดตรงไหนล่ะ เมื่อก่อน ตอนผมพูดกับคุณอะ ผมก็ให้เงินเดือนคุณใช้เดือนละหลายหมื่น แล้วมาตอนนี้ คุณคบกับไอ้หน้าจืดอะ มาให้เงินคุณใช้เท่าไหร่กัน
อ๋อ ที่เรียกฉันมาเนี่ยก็เพื่อที่จะมาดูถูกกันใช่ปะฮะ
กันใจเย็นสิเหวินเขาแค่หยอกเล่นเฉยๆ
อืมใช่ ผมแค่หยอกเล่นเอง ว่าแต่ แฟนกันเขาทำงานอะไรเหรอ
นั่นน่ะสิการ แฟนแกทำงานอะไรหรอ
อย่าบอกนะ ว่าว่างงาน รอกินกับแกอยู่อะ
ไม่ใช่ครับพอดีผมทำธุรกิจที่ต่างประเทศ
ฮะ ทำงานธุรกิจที่ต่างประเทศด้วยเหรอ
ธุรกิจต่างประเทศงั้นเหรอ สงสัย คงจะเป็นพวกคอลเซ็นเตอร์อยู่แถวประเทศเพื่อนบ้านนี่แหละมั้ง
อยู่ต่างประเทศเนี่ย ก็คงต้องแอบมาสินะครับ ลำบากน่าดูเลยนะ
ไม่ลำบากหรอกครับพอดีว่าผมมีเครื่องบินส่วนตัว ทำเอกสารถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ที่ผมบินมาเมืองไทยเนี่ยอีก3 วันจะถึงวันเกิดของกันผมอยากจะซื้อบ้านหลังใหม่ให้เขาอะครับ
ซื้อบ้านเหรอ บ้านเนี่ยใครๆเขาก็ซื้อได้ ก็ผ่อนเอาเนาะ
เปล่าครับผมจะซื้อเงินสด
จะซื้อบ้านงั้นเหรอ จะเอาบ้านแถวไหน จะเอาบ้านแบบไหนอ่ะ เอาอย่างนี้ไหม ผมรู้จักอยู่ท่านหนึ่ง ก็ทำธุรกิจอสังหา ผมสนิทกับเขามากด้วย เดี๋ยวผมแนะนำให้
ใครเหรอครับ
ก็คุณเต้ยครับ เดี๋ยวผมโทรหาเขาให้
ก็ดีเหมือนกันครับ
เออ พอดี ผมอะเมมเบอร์เขาไว้อีกเครื่องนึง แล้วผมลืมเอามือถือเครื่องนั้นมาด้วย
งั้นเอางี้ เดี๋ยวผมโทรให้ดีกว่า
คุณรู้จักคุณเต้ยด้วยเหรอครับ
ครับ ฮัลโหลเต้ย
ว่าไงมิก
อีก3 วันจะถึงวันเกิดแฟนกูอะ พอดีกูอยากได้บ้านหลังใหม่โครงการที่มึงดูแลอยู่มีบ้านว่างเปล่าวะ
มีสิ
งั้นดีเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้กูเข้าไปหานะ
ได้เลยเพื่อน
เออพอดีกูมีเรื่องจะถามมึงหน่อยอะ มึงรู้จักคุณเหวินที่เปิดร้านคาเฟ่ชื่อซอดัสเปล่าวะ พอดีเห็นเขาว่ามึงสนิทกับเขามาก
อ๋อ เหวินที่เปิดร้านคาเฟ่ใหม่อะนะ
ใช่ใช่ใช่
ไอเนี่ยนะชอบอวดว่าตัวเองมันรวย ที่จริงก็เป็นแค่เด็กอมมือที่พึ่งพาบารมีพ่อมัน ตั้งแต่ที่พ่อมันเสียไป มันก็ใช้เงินพ่อมันจนหมด แล้วที่สำคัญนะเว้ย ร้านคาเฟ่ที่มันเปิดอ่ะก็มากู้ยืมเงินกับกู จนถึงตอนเนี้ยก็ยังค้างจ่ายกูอยู่3 งวดอยู่เลย
เออขอบใจมึงมากนะเพื่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปหานะ ผมก็นึกว่าคุณใหญ่โตมาจากที่ไหนซะอีก ที่แท้ก็เด็กอมมือนี่เอง
แล้วมึงจะทำไมวะ
ผมจะบอกอะไรให้คุณรู้ไว้นะ อย่าคิดว่าตัวเองมีเงินหน่อยแล้วจะเหยียบใครก็ได้ ถ้าจะแข่งขันกับผมเนี่ยต้องเช็คตัวเองก่อนนะว่าคุณมีปัญญาพอไหม เพราะคนอย่างคุณ มันไม่มีค่าสำหรับผมด้วยซ้ำ
นั่นมันก็เรื่องของมึงสิ อย่าเอาความคิดตัวเองอะเปรียบเทียบกับคนอื่นสิวะ มึงคิดว่ามึงใหญ่มาจากไหนกันแน่
ผมไม่ได้เหยียบมาจากไหนหรอกครับ คนอย่างคุณน่ะห่างชั้นกับผมอีกเยอะ ถ้าว่างๆคุณไปถามคุณเต้ยนะว่าผมเนี่ยเป็นใคร ผมไม่อยากเสียเวลากับคุณ กัน เรากลับกันเถอะ
ค่ะ
เออ มึงไปเลย กูไม่กลัวพวกมึงหรอก
นี่กูเห็นว่ามึงเป็นเพื่อนเมียกูนะ ถ้ามีครั้งหน้าอีกมึงได้รู้แน่ว่ากูเนี่ยทำอะไรมึงได้บ้าง อ๋อกูลืมทักไปนาฬิกาที่มึงใส่อยู่เนี่ยเป็นของเก๊ไม่ใช่หรอ ยังกล้าใส่อีก
ร้านเนี่ยแกก็กู้เงินมาเหรอ
เฮ้ยเหวิน สรุปนาฬิกาที่มึงใส่เนี่ยของปลอมเหรอวะ
ฉันก็คิดว่าที่ผ่านมาแกทำเองหมดทุกอย่างที่ไหนได้
ที่ผ่านมามึงก็ใช้เงินของพ่อมึงเองเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวสิว่าแกกลับมาก่อน
นี่เหวิน กูจะบอกอะไรมึงอย่างหนึ่งนะว่าคุณมิกเขาเนี่ยเป็นใคร เขาเป็นเจ้าของนำเข้ารถสปอร์ตจากต่างประเทศ รถสปอร์ตที่มึงเห็นอยู่ในไทยเนี่ย ก็เป็นเขานำเข้าทั้งนั้น ถ้ามึงไม่เชื่อ มึงก็โทรถามคุณเต้ยได้เลย กูไปก่อนละ